ทองหล่อโมดิฟายผมก็ มาส่งงาน ครับผม เป็นชุดตู้พิงหลังเบาะครับผมตัวนี้เป็น D-Max 4 ประตูนะ เป็นดอก 12 นิ้วครับผม 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 20 มิล 2 ก้อนครับผม 103 นิ้วนะ เดี๋ยวมาดู power ครับผม ขับ sub ก็จะเป็นครับผมนี่15D 15D ครับผม 3,500 วัตต์ 3,500 วัตต์ ส่วนปีก็จะเป็นรากหญ้านะอาโมครับผมเนาะแต่โมอัปเกรดนิดนึงครับผม ก็ที่นั่ง ก็สวิตช์ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีเป็น option เป็นจอ Android ครับผมจอ Android ครับผมเนาะ จอ Android แล้วก็มาดู ขับกลางครับผมเนาะขับกลางก็จะเป็นC Channel ครับผม class D นะ C Channel class D นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนประตูหน้าเป็น8 นิ้ว8 นิ้วครับผมมีคู่เนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น6 นิ้วครับผมประตูหลังนะจะมีแหลมมีจาน ก็จะประมาณนี้ครับผมราคาเบาๆครับผมใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะ4 ประตู4 ประตูครับผมเนาะ ใครที่ชื่นชอบ สไตล์เดิมๆตู้พิงหลังครับผมเนาะก็ติดต่อสอบถามมาได้เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับผมเนาะฟังเสียงกันดูครับผม
จ้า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 
เดี๋ยวลองฟังเบสกันดูครับผม
កលពីឆ្នាំទៅបងនឹមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចឹងក្រុងអូធំអុយបងភ្លេងលលឹមតៅអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមួយនាងស្រីឆ្នាំនេះផាត់ទៅ នងចលឆ្នាំថ្មីចាប់ក្រមុំនាងស្រីកើតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុងអង្គលពីបងអោយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណាណាយអោយស្រីធរមានព្រោះជានាងថា នទៅស្រតលំបែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរងគួទ្រូងម្ដេញធ្វើដល់យ៉ាងណាលឺអ្នកស្រុកគីល្បីថាបងមានគូសង្សារអាយុឈឺចាប់ឡើងប្រសាថាស្រីណានឹងដាច់នៅខយល អូយបងមានความសុខក្នុងសង្សារក្រមុំថ្មីបងភ្លេចពីអង្កយថាព្រៃស្រីបានដល់ព្រេងនាងទៀបរៀបដល់ត្រកលក៏មិនកងល់គឺដល់លៀងឡើយបកាដែលបងអើយមកនាងកទុំក្រមខ្នាយក៏មិនอะไรនាងឡើយលៀហើយកឡនអឺស្រកតលំ។